สวัสดีครับทุกท่านก็ยังคงอยู่กับรถ Chevrolet Optra นะครับผม 1.6 CNG โรงงานปี 2008 ครับคันนี้ ก็ขายกันราคาแบบโคตรจะถูกครับผม 39,000 บาท ราคานี้เนี่ยคนขายขาดทุนแต่คนซื้อเนี่ย กำไรแน่นอนนะเพราะเอาไปใช้นะครับผมใช้งานได้ทันที เอกสารมีครบพร้อมโอนภาษีก็ไม่ขาดนะครับผมใช้ NGV เนี่ยโลละ บาทกว่าๆไม่ถึง2บาทนะครับผมก็ ภายนอกก็ลองดูนะครับผมว่าสีสันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะผมว่าเพราะรถมันปี 2008 รถมันเดิมๆไม่มีชนหนักนะครับผมอาจจะมีรอยขูดขีดบุบบ้างเล็กน้อยก็ตามการใช้งานนะครับผม ก็ กระจกของฝั่งด้านคนขับใช้ไม่ได้นะครับผมก็บานเดียวซ่อมก็ไม่เกิน500บาทค่าอะไหล่นะครับผมถ้าแบบว่าคุณไปซ่อมช่างบอกว่า1,000 กว่าบาทนะคือช่าง แม่งบวกค่าแรงเวอร์นะครับผมก็อะไหล่ กระจกเนี่ยไม่เกิน500บาทนะครับผมก็ ทะเบียนครบเอกสารพร้อมโอนคันนี้เป็น CNG จากโรงงาน นะครับผมอันนี้ยางหลังนี่ใช้ล้ออะไหล่มาใส่แทนอยู่เพราะล้อเดิมยางแตกนะครับผม ก็บอกกันตามความจริงนะครับผมก็รอยบุบที่มีแค่ตรงนี้นะครับผม ที่เหลือก็ไม่มีปัญหาใดรถใช้งานได้ทั้งแก๊สและน้ำมันนะครับผม ตำหนิก็มีอีกจุดหนึ่งคือเนี่ยครับตรงเนี้ยถ้าเปิดมันจะหลุดใช่ไหมเนี่ย ก็ไปเปลี่ยนไม่กี่ร้อยนะผมถ้าจะเปิดอันนี้ก็คือจับกดอันนี้ไว้หน่อยแล้วเปิดเนี่ยเปิดได้ปกติ นะครับผมภายในสวยงามนะครับผมคอนโซลไม่มีแตกแอร์เย็นนะครับ เบาะหนังไม่มีขาดช่วงล่างดีถ้าขึ้นโขดแรงๆมันมีเสียงดังกึกๆข้างหน้าด้านซ้ายนิดหน่อยนะครับผม แต่ถ้าขับทั่วไปพื้นไม่เรียบก็ไม่มีเสียงนะครับผม นี่ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็ประมาณนี้ ก็ภายในสวยครับ อยู่ในเกณฑ์ดีครับ รถคันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับผม ยางก็ใช้งานได้อยู่นะครับผมแต่ถ้าไม่สบายใจก็เปลี่ยนครับ นี่ครับแก๊ส NGV นะครับผมใช้ได้ทั้งแก๊สและก็น้ำมัน ผมจะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับผม แหมคนเดียวมันเปิดยากนิดนึงครับ เปิดมาครับผม เดี๋ยวจะ แป๊บนึงนะครับทุกท่าน เปิดเรียบร้อยนะครับผมนี่สภาพห้องเครื่องนะครับผมอันนี้รอยน้ำมันเยิ้มนี่ ก็มา จากตอนที่ก่อนเปลี่ยนซีลฝาวาล์วนะครับผมก็ นี่มีรอยอยู่นะครับผม ก็อาจจะ ต้องเอาไปทำไปเก็บกันบ้างเล็กน้อยแต่ซีลฝาวาล์วผม เปลี่ยนไปให้เรียบร้อยนะครับผมแต่ถามว่าใช้งานได้เลยไหมใช้งานได้เลยนะครับผม ก็ รถคันนี้นี่ขับทางไกลไม่มีปัญหาผมทดสอบมาหมดแล้วนะครับผมก็แอร์เย็นเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผม เนี่ยยืนข้างนอกสตาร์ทให้ดูเนี่ย เอาเฮ้ยน้ำมันหมดปะเนี่ย น้ำมันมันเหลือน้อยนะเพราะว่าเนี่ยให้ดูขีดเพราะมันใช้ NGV เป็นหลักน้ำมันเนี่ยตกเกแทบไม่ได้เติมเลยนะครับผม ก็เอาไว้สตาร์ทอย่างเดียวนะครับผม ก็เนี่ยเครื่องเดินนิ่ง นี่เครื่องหมุนอยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวดับกันครับผมเดี๋ยวไม่มีสตาร์ทกลับบ้านนะครับ <laughs> น้ำมันไม่ได้เติมจริงครับเนี่ย ความร้อนอยู่แค่นี้แหละไม่ถึงครึ่ง นะครับผมใครสนใจโทรมาเบอร์ที่ลงไว้ได้นะครับผม ขอบคุณมากสวัสดีครับ